วันนี้เราจะมาเก็บรีวิวกันนะคะ เราบันทึกหน้าจออีเมลที่ลูกค้าส่งมานะคะ ไปที่ Canva ค่ะ กดไปที่บวกค่ะ เลือกไปที่เอกสารขนาด เอ สี่ ค่ะ กดไปที่บวกค่ะ เลือกอัลบั้มภาพค่ะ เลือกภาพอีเมลที่เราเก็บมานะคะ เราใช้ Background Remover เอา Background ออกค่ะ เราได้ตัวอักษรมานะคะ แต่เราจะไม่ได้ Background สีขาวนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาทำสีต่อค่ะ ใส่สติกเกอร์นะคะ เพิ่ม ใส่สติกเกอร์ เราเลือกอีเมลนะคะ เลือกเพื่อความสวยงามอีกนะคะ สติกเกอร์ ใส่สติกเกอร์อะไรก็ได้ค่ะ แล้วแต่ไอเดียของเราจะมีนะคะ ที่เกี่ยวเนื่องกับสิ่งที่เราอยากจะโพสต์นะคะ ใช้ความคิดสร้างสรรค์เลยนะคะ แต่งสี background นะคะ กดไปที่ตัวกระดาษ เอ สี่ นะคะ แล้วมากดที่สีค่ะ เพื่อเลือกสี สีตามใจชอบเลยนะคะ อยากจะเลือกสีไหน ของมาดามชอบสีนี้นะคะ กดบันทึกมุมขวาสุดค่ะ บันทึกเป็นนะคะ เลือก เอ็ม พี สี่ ค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ไฟล์มาแล้วนะคะ